รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันนี้แรงเป็นพิเศษค่ะ
ทำไมคะ
มีอยู่แค่สามคนเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
กลับมาจ้าจากพวกเรานะคะในรายการ
สมาคมเมียจ๋า ถ้าวันไหนมีแค่น้อยจะเต้นให้แรงเลย
จะดีดหนักมาก
เต้นเผื่อ
คือวันนี้นะคะเมียตลาดนะคะกับเมีย
โอ๊ย
อะไร อะไร
ขอโทษขอโทษ
ไปไหนมา
ขอโทษคุณผู้ชม
ทำไม
เหนื่อย
ไปไหนมา
ไปไหนมาเนี่ย
ก็คือลุงที่เขาขับรถอ่ะ
แล้ว
ขับขับมาส่งอยู่ดีๆ
แล้ว
อยู่ก็เสียงแหบหายใจไม่ออกหน้ามืด
ตายแล้ว
แล้วเธอทำไง
เป็นไรเปล่า
พาไปส่งโรงพยาบาลดิก็เลยมาสายเนี่ย
หมายถึงว่าเธอขับรถเองแล้วไปส่งลุงด้วย
ใช่ที่โรงพยาบาลขับรถตู้เนี่ย
ลุงลุงโอเคใช่ไหม
ลุงโอเคแต่เราเนี่ยไม่โอเค
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลยแค่เธอใช่ไหมส่วนส่วนเมียไม้เลื้อยลุงไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะเมียไม้เลื้อยติดธุระนิดนึง
ไม่มาเหมือนกันเหรอ
ฉันนึกว่าส่งลุงไปโรงพยาบาลอีกคนนึง
แต่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอางี้เอางี้เอางี้ดีกว่านะไปปรึกษาคุณหมอดีกว่าคร่าวๆเผื่อว่าเราเจอเจอผู้คนที่มีอาการแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องตกอกตกใจไปเพราะว่าโรคบางโรคอาจจะดูร้ายแรงบางโรคอาจจะคุยกันได้อ่ะนายแพทย์สุทัศน์ห่อสิริมานนท์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมหลอดเลือดโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
ค่ะ
สวัสดีเมียจ๋าทุกคนครับอาการที่คุณลุงคนขับรถของคุณหนิงเป็นเนี่ย อาจจะเข้าข่ายเส้นเลือดแดงใหญ่โป่งพองได้ครับคนไข้เนี่ยมีอาการ ปวดท้องอย่างรุนแรงแล้วก็มีภาวะหมดสติหน้ามืดได้จากการที่เส้นเลือดแดงใหญ่เนี่ยเริ่มจะปริแตกอาจจะทำให้ถึงชีวิตได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยมีการรักษาด้วยการสอดท่อนะครับค้ำยันเข้าไป ปิดเส้นเลือดที่มีการโป่งพองและมีการปริแตกเพื่อจะให้เส้นเลือดเนี่ยกลับมาใช้งานได้ต่อสามารถที่จะรักษาให้คนไข้เนี่ยหายจากโรคที่เป็นได้แต่โรคนี้เนี่ย สามารถป้องกันได้ครับด้วยการออกกำลังกายนะครับตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกทุกปีโรคนี้เนี่ยมักจะพบในคนที่สูงอายุแล้วก็สูบบุหรี่นะครับถ้าเกิดเราสามารถงดสูบบุหรี่ได้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับก็เพื่อจะให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับ
นี่ก็แปลว่ามีความเสี่ยงนะคะเป็นโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองนี่เองนะเท่าที่ฟังคุณหมอก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะหนิงนะยังไงก็ขอให้หายไวๆนะคะคุณลุงจะได้มาขับรถให้เมียตลาดเหมือนเดิมนะ
สาธุ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณหมอสุทัศน์มากๆนะคะจากโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะใครสนใจข้อมูลโรคหลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพองนะคะก็โทรมาได้ที่เบอร์นะคะศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สาม เก้า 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 ค่ะ
ค่ะ
ผ่านไปแล้วเรื่องโรคป่วยไข้รู้แล้วนะว่าต้องทำยังไง
รู้แล้วค่ะ
มาถึงอาการของแขกรับเชิญดีกว่า
ทำไมคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหนักมากค่ะทำไมคะก็ต้องเป็นคู่จิ้นหนักมากโดนเชียร์มีแต่คนเชียร์
ยังไง อ๋อเหรอ
เชียร์เชียร์กันทั่วบ้านทั่วเมือง
เชียร์ให้เป็นผัวเมียกันน่ะเหรอ
ถามเขาดีกว่าไหมเชียร์ให้เป็นอะไร
แฟนก่อนมะ
นะคะดีเจต้นหอมแล้วก็คุณบอยพิษณุค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นคู่จิ้นที่แบบว่าตอนนี้ถูกเชียร์หนักมาก
เดี๋ยวก่อนอื่นขอทักก่อนคุณไปทำอะไรมาทำไมดูอกหักแล้วสวยขึ้นเยอะขนาดเนี้ย
จริงเหรอคะ
สวย
เออสวยขึ้น
เขาหายแล้ว
โบท็อกเข้าที่
อะไรนะ
โบท็อกเข้าที่
หัวเราะอยู่ค่ะ ก่อนที่จะสัมภาษณ์เรามาอัปเดตสถานะนะคะเออหอมคะ
คุณต้นหอมคุณต้นหอมพี่ตั๊กอะ
คุณต้นหอมเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพวกเราได้ข่าวว่าคุณแอบไปเลียแผลใจถึงต่างประเทศ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ไปอเมริกาค่ะ
ทำอะไร
ใฝ่ฝันอยู่แล้วอยากไปอเมริกาเพราะมีญาติอยู่ที่นู่นแล้วก็อยากไปรู้ว่าชีวิตคนไทยที่อยู่นู่นอ่ะเขาทำยังไงอยู่ยังไง
อยู่อยากจะแบบว่าไป
ไปลำบาก
อยากอยู่ที่ที่แบบ เออเดินไปไหนก็ได้สบายไม่แต่งหน้าก็ได้ทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆจะไม่ค่อยสนใจเขาเรื่องอะไรเขาอยากจะไปไหนช่างเขาเถอะขอสนใจเขาเรื่องนี้ว่ะถามจริงๆเหอะไอ้ที่เลิกเลิกคบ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 เลิกเลิกเนี่ยมันเป็นเพราะตัวเราเองหรือเปล่ามันไม่ใช่เป็นเพราะผู้ชายหรือเปล่า
จริงๆก็อาจจะเป็นแบบทั้งทั้งสองฝ่ายด้วยเหมือนแบบพอ action มาแบบนี้ก็เอ๊ะไม่ชอบใจ reaction ก็เลยกลับไปไม่ดีมันก็เลยมีปัญหากันแต่หอมว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพราะความขาดความใส่ใจของผู้ชายแน่ๆอยู่แล้ว
สกปรก
ใช่ค่ะ
คือหอมสกปรกผมพูดได้คำเดียวเลยอาบน้ำก็อาบวันละรอบแล้วผู้ชายที่ไหนเขาจะอยู่ด้วยสิวขึ้นเต็มหลังนี่อยากจะโชว์จริงๆ
ไม่ใช่ชอบผู้หญิงเรียบๆไม่ชอบผู้หญิงเรียบๆ
นี่กล่าวหาคู่กันไปหรือเปล่าพวกผู้ชายชอบเป็นแบบ
ดูไหมล่ะดูไหมดูไหม
เนี่ยผู้ชายก็อย่างเงี้ยแหละ
ไม่เคยคิดเนี่ยว่าตัวเองจะต้องเป็นยังไงไง
เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการเป็นผู้หญิงที่เหมือนใครสวยมีเยอะเลอะเทอะก็มีแค่ฉันคนเดียว
ใจเย็นไหมใจเย็นไหมต่อยต่อย
แค่ออกมาคุณผู้ชมก็เริ่มเหมือนจะตีกันแล้วนี่เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้ามีเรื่องที่ต้องคุยกันอีกเยอะที่ต้องเคลียร์กันอีกเยอะ
ได้เลยค่ะ
สักครู่เดียว
ไม่ยอมรับอะเราอะต้องยอมรับด้วย
ความเป็นจริงที่สุดทน มันยาก คำมึงคำที่ศรัทธา มันไม่จริง สิ่งที่คิดว่าสวยงาม คำว่ารักที่นิยาม มันเป็นแค่ความฝัน เป็นได้แค่นั้น คนที่คิดว่ามั่นใจ คนที่คิดว่าเชื่อใจ ยังไปจากฉัน มันยังเหลืออะไรที่จริงอยู่ไหม ยังเหลืออะไรมันคงอยู่ไหม ยังเหลืออะไรเชื่อได้อยู่ไหม ในโลกนี้ คำว่ารักที่แท้ยังจริงอยู่ไหม ยังเหลือสักคนรอฉันอยู่ไหม มีใครต้องการรักฉันอยู่ไหม ในโลกนี้ หรือรักจริงๆ ต้องเชื่อจริงๆว่ามัน ไม่มี
ไว้ ไว้ศิลปินอยู่นี่ โอ้ยตายแล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณครับฮะ
ร้องก็เพราะด้วยฟังแล้วแบบว่าเคลิ้มไปเนาะ
โลกเสมือนจริง
โลกเสมือนจริงตอนนี้คือมีผลงานอะไรบ้างคะ
ล่าสุดเลยฮะโลกเสมือนจริงครับก็เป็นค่ายเออเป็นเพลงใหม่
พอร้องเพลงดูเข้าใจผู้หญิงแล้วทำไมผู้หญิงงอนเนี่ยผู้ชายถึงไม่ค่อยยอมง้ออยากรู้จริงๆเพราะอะไร
งอนบ่อยมั้ง งอนบ่อยก็ไม่ต้องง้อหรอกเดี๋ยวก็ดี
ไม่หรือผู้ชายอีโก้สูง
เออ
ง้อนะมันก็ไม่ใช่ไม่ไม่ง้อก็ง้อนะผมว่า
แต่บอยเป็นคนขี้งอนะบอย
โอ้ผมง้อผมง้อมากถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบกับผมแล้วผมว่า อ่ะถ้าสมมติกับแฟนผมเนี่ยผมง้อประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
บอยมีแฟนเหรอ
อะไรนะฮะ
บอยมีแฟนเหรอ
มีครับมีมี
มีไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้ว
คนเดียว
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 อีกอันหนึ่งรู้สึกไหมเวลาผู้ชายถามว่ามีอะไรในใจหรือเปล่าผู้หญิงมักจะตอบว่า
ไม่มี
เป็นอะไรอ่ะทำไม
มันคืออะไรอ่ะ
เออเป็นทำไมเป็นอะไรทำไมหน้า
เปล่าเปล่า
ดูหงุดหงิด
เปล่า
ก็มีอะไรก็
ก็บอกว่าเปล่า
คือมันอย่างนี้มีมีผู้หญิงเป็นอย่างนี้มีทำไมอ่ะเออทำไม
เช็คความใส่ใจของผู้ชายเป็นการหย่อนเหมือนทิ้งก้อนหินลงไปในแม่น้ำแล้วดูรัศมีวงกว้างว่าเฮ้ยรู้ไม่รู้รู้ไม่รู้ถ้าไม่รู้จะบอกนะแต่ถ้ารู้ก็ต้องนิดนึงเค้นให้ผู้ชายรู้สึกมีความสำนึกผิดนิดนึงหย่อนไปก่อนหย่อนไปก่อนว่าเปล่าแต่ถ้ายังไม่รู้อีกแล้วก็แบบมันต้องรู้สิมันต้องรู้ เปล่า
ทำไมไม่บอกตรงๆไปเลยอ่ะ
เออทำไมไม่บอกตรงๆอ่ะ
ถึงจุดที่เขาถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันต้องวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะ เพราะว่าเอ่อระดับความมาคุมันต้องค่อยๆเริ่มเอออยู่ๆแบบ คือเราก็ให้เขาเตรียมตัวด้วยว่ามาแล้วนะกรุ่นๆแล้วนะ
เหมือนสึนามิแบบเวลามามันก็ค่อยๆมา
ค่อยๆก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
มัน work ไหมที่ใช้มา
work ไหมอ่ะ
ก็สุดท้ายมันจบด้วยการต้องคุยกันค่ะถ้าไม่คุยปุ๊บทุกอย่างก็คือแบบมันจะค้างคาใจอยู่ที่เรา
จริงๆผู้ชายต้องการอิสรภาพมากแค่ไหน
จริงๆมันก็ต้องมีความเป็นพื้นที่ส่วนตัวบ้าง
เรื่องโทรศัพท์
อันเนี้ยพื้นที่ส่วนตัว พื้นที่ส่วนตัวอะไรเรื่องโทรศัพท์เรื่องการ
เป๋าตัง
กระเป๋าตังค์เอาไปดูเถอะแต่อย่าหยิบเงินไปแล้วกัน แค่นั้นแหละ
ส่วนใหญ่อันหลัง
เออส่วนใหญ่อันหลัง
ไม่ได้อยาก
ไม่ได้อะไรเลย
อยากหยิบเงิน
แต่ผมว่าหลักๆคือเรื่องโทรศัพท์โทรศัพท์จริงๆของเราไม่มีอะไรหรอกแต่คือการมาเช็คเรามันเหมือนการไม่ให้เกียรติเรา มันไม่เชื่อมั่นซึ่งกันและกัน
หอมรู้สึกว่าผู้ชายก็ตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาแล้วก็บอกว่ามันเป็นเรื่องเสียมารยาทแต่ในความเป็นจริงอ่ะเพื่อความสบายใจของแฟนอ่ะในเมื่อถ้าไม่มีอะไรทำไมดูไม่ได้จะตาย
เป็นคุณคุณอยากดูไหมเป็นคุณคุณอยากดู
เออหอมจะหอมจะดูต่อเมื่อหอมรู้สึก สงสัยเมื่อไหร่ก็ตามที่หอมขอเช็คหอมจะต้องได้สิทธินั้นเพราะมันคือสิทธิ์ของการเป็นแฟน
ไม่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ผมว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีสิทธิ์การที่เป็นแฟนแล้วจะมาขอกันเอ้ยเอาโทรศัพท์มาเช็คอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ไว้ใจอ่ะอันนี้ผมขอเถียงหัวชนฝาเลยว่าไอ้การ
เอาไปชน
ผมว่าผมว่าผมว่าไม่แฟร์มันไม่แฟร์คือโอเค คือคิดอะไรล่ะทำไมถึงคิดว่าต้องแบบโทรศัพท์มันมีอะไรเหรอถึงไม่ต้องมาเช็คอ่ะมันมีอะไรก็ต้องพูด
โทรศัพท์มีเรื่องราวของแต่ละวันวันนี้ต้องไปทำอะไรมาบ้างก็ขอดูหน่อยถ้ารู้สึกสงสัยเพื่อความสบายใจไม่งั้นก็จะเก็บความไม่สบายใจไปตลอด
และถ้าสมมติว่าการที่แบบไม่สบายใจและสู้ไม่ต้องรู้ไม่ต้องอะไรไปเลย
นี่ไงไม่ต้องรู้ทำไมอ่ะ
ให้ไปไม่หมายถึงว่าไปไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปดูเขาเองโดยที่ไม่ต้องมาเช็คโทรศัพท์
เออเอางี้ไหมเดี๋ยว
ดีกว่า
สองคนได้ไปคุยกันที่ลานจอด ที่จะมาทะเลาะในรายการเราหรือเปล่า
แต่ว่าเขารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเป็นเป็นเรื่องแบบที่ต้องคุยกันก่อนที่คุณจะคบเลยนะช่วงคบใหม่ๆมันเป็นสิ่งที่ต้องคุยกันตกลงเลยนะเป็นข้อตกลง
คือฉันรู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยนะถ้าอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวจริงๆทำไมต้องมีเมียทำไมต้องมีแฟนก็อยู่คนเดียวไปเลยดิ
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราให้สองคนเขาเคลียร์ก่อนนะคะและช่วงหน้าจะมาคุยกันว่าพื้นที่ส่วนตัวที่ผู้ชายเขาอยากได้เนี่ยเขาต้องการแค่ไหนกันเชียวนะคะให้มันพอดีดีกว่าช่วงหน้ามาคุยเรื่องนี้ค่ะ
มาเคลียร์กันต่อนะคะกับเหตุผลยอดฮิตนะอยากมีพื้นที่ส่วนตัวตกลงไอ้ผู้ชายเนี่ยทำไมชอบมีพื้นที่ส่วนตัวแล้วมันยังไงผู้ชายต้องการขนาดไหน
อืมจริงๆก็ไม่ต้อง
คุณต้องการอะไรที่แบบไม่ต้องให้ผู้หญิงยุ่งอ่ะโทรศัพท์ไม่อยากให้ยุ่งแล้วไม่อยากให้ยุ่งเรื่องอะไรอีก
ส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องเรื่อง
ไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อนเราก็บอกนะเราก็บอกผมก็บอก
ไปไหม
เออก็ให้ไปเรื่องโทรจิกแรกๆก็
เอาไหมเอาไหม
เออแต่เออจริงๆว่าผมว่าเรื่องการโทรจิกนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับใครหลายๆคนเหมือนกัน
ทำไมคิดถึงแล้วโทรบ่อยไม่ได้หรอ
ไอ้คิดถึงไม่เท่าไหร่หรอกแต่เมื่อไหร่บอกเมื่อไหร่จะกลับบ้านเนี่ย
คือเขาก็เป็นห่วงเขาก็เลยโทรถามว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้าน
คือโอเคครั้งสองครั้งโอเคไง
แต่ถ้า
แต่
ต่อวันต่อวันเงี้ยเหรอ
บ่อย แต่ถ้าทุกวัน
ทุกวันได้ไหมทุกวันได้ไหม
ผมว่าการสองทีนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
โอ้ยแค่สองที
อะไร
ต่อวันเหรอ
ต่อวัน
แล้วต้องอยู่ด้วยตลอดเวลาไหมกับกับแฟนอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ต้องอยู่ด้วยตลอดเวลา
ไม่ต้องตัวติดกัน
ไม่ต้องตัวติดกัน
ตลอดเวลาก็ไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวมันก็อาจจะมีความรู้สึกว่านี่แหละไอ้พื้นที่ส่วนตัวบางทีมันก็หายไป
อันนี้คือที่บอยบอกนะ
เดี๋ยวของหอมบ้างผู้หญิงผู้หญิงหอมเป็นคนติดแฟนค่ะหอมจะโทรบ่อย
เนี่ยก็เกินไปไงมึงอ่ะ
เออ รำคาญบางทีเปิด FaceTime กันอยู่ได้ทำงานกันเอามาตั้ง FaceTime กันตลอดเวลาโอ้นึกว่าดูรายการเรียลิตี้ โอ้มันจะรักอะไรกันขนาดนี้เห็นแล้วก็หมั่นไส้อะเห็นแบบรำคาญมาก
เราขอถามคำถามอีกคำถามนึงดีกว่าว่าถ้าสมมติว่าทั้งคู่เนี่ยมีเวลาแบบว่าแค่เนี้ยในเวลาที่มันจำกัดจะต้องแบ่งทั้งเพื่อนทั้งงานทั้งแฟนเราจะแบ่งจัดสรรปันส่วนยังไงให้มันลงตัวเพราะหลายๆคนมีปัญหา
หอมลบหมดเลยแล้วก็ให้แฟนอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ ก็คือถ้ามีแฟนก็ไม่มีเพื่อนอ่ะคนอย่างต้นหอมอะครับ
จริงเหรอ
ครับสังเกตเขาจะหายไปจากชีวิตเลยหายหัวเลย
ถ้าวันไหนที่เขาหายไป
Instagram ก็ไม่มีการเม้นรู้เลยช่วงเนี้ยโอ้มัน happy แต่ช่วงช่วงไหนที่มันไม่ happy นะโอ้มันเม้นจัง เม้นจังมาด่าจัง
ด่าด้วย
มาด่ามาเม้นอยู่นะอ่ะ มึงว่างละอย่างนี้
อารมณ์ไม่ดีแล้ว
เป็น
เป็นที่ใส่อารมณ์ของคุณเหรอคะ
ก็เปรียบคือเขาสำคัญสำหรับหอมก็คือเหมือนชักโครกนี่แหละคือเราก็ขาดไม่ได้มันต้องมีไว้วันนึงที่เราอยากระบาย
อ่านั่นมันเหมือน
แล้วเราแบ่งเปอร์เซ็นต์ยังไงเพื่อนงานแล้วก็แฟน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้ามีแฟนได้ไหมคะเพื่อนตัดไปเลยว่างเดี๋ยวค่อยไปหา งานรับบางงาน งานไหนปุ๊กปิ๊กไว้ก่อนคุณพี่คิวไม่ได้อยู่แฟนเช็คคิวแฟนก่อนแฟนอยู่วันไหนแฟนอยู่วันนี้ แฟนอยู่วันนี้เฮ้ยต้องการเราเปล่าก็เช็คก่อนเอ๊ะต้องการเราเปล่าถ้าแฟนบอกเออไปสิไปที่กองโอเคงานไม่ว่างคิวไม่ได้ แล้วก็เป็นอย่างนั้นคือค่อนข้างทุ่มเท ทุ่มเทมากจนน่าสงสารตัวเอง
ไม่แล้วอย่างนี้คิดว่าผู้ชายจะรำคาญเราไหม
เออหอมเช็คก่อนค่ะคือ แฟนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นคนที่ติดแฟนเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามันมีช่วงที่เปลี่ยนไปคือไม่เสมอต้นเสมอปลายเราจะรู้สึกว่าทำไมแต่ก่อนเราเคยได้แบบนี้แล้ววันนี้มันหายไปอย่างรวดเร็ว เราก็จะเริ่มสังเกตละฉะนั้นโทรศัพท์คือคำตอบ
เราก็จะเช็คทันที
เราก็จะเก็บความสงสัย
พี่ว่านะพี่ว่านะว่าเอ้ยเมื่อก่อนเป็นคนติดแฟนเหมือนกันแล้วหลังทำไมไม่สม่ำเสมอใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นคนติดแฟนไง
ใช่ ใช่เพราะว่า
มันเป็นช่วงโปรโมชั่น
เป็นช่วงโปรโมชั่น
ใช่
ฉะนั้นเราก็อุ๊ยโปรโมชั่นทำไมมันเหมือนตรงกันจังเลยคลิกกันหมด นั่นคือสิ่งที่อ๋อบางทีคนอื่นอาจจะสร้างขึ้นมาให้ตรงกับเราคือเขาก็ไม่ได้ fake หรอกเพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่าพอเห็นเรามีความสุขเขา happy แต่พอพอสักพักหนึ่งวันเวลาผ่านไปความเป็นตัวเองก็เริ่มออกอย่างเงี้ย
แล้วบอยอ่ะแบ่งเวลายังไง
แฟนสักแปดสิบ
ก็เยอะ
เยอะติดแฟนนะ
เอ้ยตายแล้วชื่นใจแทน
แล้วก็เพื่อนสักยี่สิบ
แล้วงานอ่ะ
อ๋องานร้อยเปอร์เซ็นต์ในชีวิตเราอยู่แล้วครับ
แหมพลิกกลับมาดัน
ใช่ใช่
ไม่แต่แฟนเขาก็แปดสิบเหมือนกันอยู่กับกัปตันแปดสิบ ยี่สิบก็คืออ้าวกลับมาบ้านแล้วบอย
ทำงานเขาไปทำงาน
เขาไปทำงานใช่เขาบินไม่ค่อยมีเวลา
ตอนแรกกูไม่คิดเลยไม่เคยคิดเลยแต่ตอนนี้กูต้องคิดบ้างแล้ว
อ่ะมีอีกอันนึงมีอีกอันนึงทำไมผู้ชายถึงชอบในช่วงโปรโมชั่นล่ะ พี่อันนี้พี่บอยไม่ได้เป็นนะพี่บอยไม่ได้เป็น
ผมไม่ได้เป็น
แต่ว่าลองวิเคราะห์ในด้านของผู้ชาย ผู้ชายอีกหลายคนก็ไม่เป็นนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจว่าเรา
ครับ
บางคน
จริงๆแล้วคำว่าโปรโมชั่นเนี่ยจริงๆมันอาจจะเป็นคือผมว่าคนร้อยเปอร์เซ็นต์บนโลกนี้ช่วงแรกที่รักกันอ่ะมันก็ต้องเป็นช่วงที่มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง
ใส่เต็มแหละ
นะฮะแต่หลังจากนั้นอาจด้วยระยะเวลาที่เราเคยผ่านช่วงนั้นมาแล้ว ความรักมันยังอยู่นะแต่อีกความมุ้งมิ้งมันอาจจะหายไปแต่ความรักอ่ะมันไม่ได้มีน้อยลงแต่มันมีเพิ่มมากขึ้นเพียงแต่ว่าอีกคนจะเข้าใจหรือเปล่าว่าในสิ่งที่เราลดลงเนี่ยมันคือโปรโมชั่นในเรื่องความรักเหรอแค่นั้นเอง
แต่ว่าไม่ใช่แค่ผู้ชาย
เราออกมาไง
ผู้หญิงก็เป็นนะนี่ใส่เต็มเลยนะช่วงแรกอ่ะ
เต็มไหม
ใส่เต็มเลยร้อยหนึ่งเลยอ่ะ
ผมก็เริ่มร้อยเหมือนกันแต่ไปจบที่ร้อยห้าสิบเท่านั้นเอง
ไม่ใช่ร้อยห้า คะแนนนะร้อยห้าสิบคน
ว้าย
ไม่เรียกบอยดีกว่าเรียกคุณพระ อ่ะทะเลาะกันมาทั้งรายการแล้วเรามาพูดเรื่องดีๆของแต่ละฝ่ายกันบ้างดีกว่า
อันนี้เราคุยเรื่องกันและกันอยู่
ให้หอมพูดพูดความดีของบอยก่อน
เทียบระหว่างหอมกับบอยใครเดียวกันเป็นบอยเลยนะเขาจะอ่อนโยนห่วงใยแล้วก็แบบ เอ่ออาจจะนิสัยเหวี่ยงเหวี่ยงกับคนอื่นแต่กับหอมจะไม่ไม่เหวี่ยง เหวี่ยงเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้สู้ไม่ได้ คือคือเขาเป็นคนแพ้ทาง
ก็จะยอมแพ้ไปเอง
ทุกเรื่องทุกเรื่องแพ้ทางตลอดถ้าแบบถ้าถึงหอม
แล้วเขาก็ยอมใช่ไหม
เขาเป็นคนยอม
ยอมยอม
ยอมทุกเรื่องอ่ะ
คือรับได้ทั้งหมด
เออเออ
รับได้ทั้งหมดจริงๆแล้วหอมก็รู้สึกว่าเออสนุกปากดี
เออทำไมไม่ทำไมไม่เลือกเขาเป็นแฟนล่ะ
สงสาร
เป็นเพื่อนดีแล้วค่ะเป็นเพื่อนจะจะไม่มีแบบเงื่อนไขอะไร
คือถ้าผมไม่มีแฟนเนี่ยหอมก็มีหวั่นไหวแหละเชื่อดิ ผมออกจะแหมสูง
ไม่
เดี๋ยวคุณพูดอย่างนี้แฟนคุณดูไม่ถึงเหรอ
ไม่ไม่หึงเขารู้จักกัน
รู้จัก
เขารู้จักกันเขาไลน์กันอยู่
เอาพี่บอยล่ะพี่บอยล่ะเขามีอะไรดีในใน
ผมว่าคนคนนี้ถ้าจะดูดีๆต้องดูดีๆมีดีเยอะมาก
ดูดีไงวะ
ดูดีต้องดูดี
ดีดู
ก็อย่างที่บอกจริงๆสิ่งนี้เป็นมุมมองหลายๆอย่างในเรื่องของความรักของเขาอะเขามองเขามองอะไรขาดหมดทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าเขายังไม่เจอคนที่ใช่แค่นั้นเอง
ใช่
แค่นั้นเองนะเขาเป็นคนดีคนหนึ่งเขาเป็นคนสบายสบายง่ายๆอะไรก็ได้ขอให้แค่รู้สึกว่าทิศทางเดียวกันกับเขาเหอะเขาจะรักจนวันตายเลย
ถ้าพี่บอยไม่ใช่ไม่ใช่พี่บอยนะพี่บอยเป็นผู้ชายคนอื่นมาเห็นหอมจะชอบไหม
ผมชอบนะผมชอบผมความมีความรู้สึกว่าเขาสบายๆง่ายๆดีไม่ต้องอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าอย่างที่เขาพูดไปนั่นก็คือตัวตนเขาทั้งหมดในมุมมองของเขาอะนะเพียงแต่ว่าบางมุมมองอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราเริ่มไปรู้จักเขามากเกินไปแล้วเอ้ย ก็อย่าเลยดีกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า
แฟนคลับของทั้งสองคนก็อยากให้เป็นคู่กันจริงๆเป็นโอจิ้นเลยนะพี่บอยยังไง
ใช่ใช่เยอะเหมือนกันครับผมว่า รักเราในแบบฉบับที่เราเป็นเพื่อนกันแบบนี้ดีกว่า
คุณผู้ชมเลือกไปปรับใช้แบบหอมก็เป็นแบบหอมแบบคุณบอยก็เป็นแบบคุณบอยหรืออยากจะใช้แบบพวกเมียจ๋าทั้งหมดคุณผู้ชมหยิบไปเลยหยิบไปใช้เราไม่ห่วงห้าม วันนี้ขอบคุณต้นหอมกับบอยมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วนะคะพบกับรายการสมาคมเมียจ๋าได้ใหม่นะคะหลังป่าสรยุทธ์ค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้